โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็ได้อัปเดต patch เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ patch ไม่เยอะนะนะครับแบบไม่ได้อัปเดตตัวเกมอะไรนะ ก็คืออัปเดตเข้ามาก็คืออัปเดตแค่ภายในเกม ไม่ได้ไปอัปเดตแบบในองค์แอปอะไรก็เหมือนจะไม่ใหญ่มากนะนะครับผมก็มีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือเทพีไนกี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เรามาไล่ดูดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างและเยอะอะไรบ้างนะครับผมผมก็ว่ามันก็ดูเยอะนะครับอันดับแรกนะครับที่เห็นเลยก็จะเป็น Login นะครับผมไอ้เพื่อนมาแหม่โหลดเอ้าบอมาบัน ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับผมก็จะเป็นการ login ต่างๆนั่นเองนะครับผมเอ้าไม่ไปเหรอ เอ้ามันไม่ไปอ่ะทุกคน เอ้ามันคือชาเนี่ย เอ้า <laughs> เอามันไม่ไปอ่ะ เอามันไม่ไปเพื่อนอ๋อ อ่ะนะครับเข้ามาแล้วนะครับทำไมคลิกยากจังวะคนคุยเยอะเหรอนะครับอันนี้ก็มีอะไรอ่ะ อ๋อมีเล่นก็ทั่วไปนะครับเวลาอัปเดตก็จะมีการกรอกโค้ดขึ้นมานะครับกรอกโค้ดรอบนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยชิ้นส่วนตัวละครอันนี้น่าจะไปแลกไอ้ไอ้ตัวละครในไอ้นี่ปะ ไอ้ ไอ้ซูเปอร์บูมปะ อันเนี้ยผมไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับก็คือห้าสิบโค้ดนะครับผมมีห้าสิบโค้ดเท่าเดิมนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะกรอกนะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับก็รับเหมือนเดิมนะครับห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้ของพวกนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็ทักมาจองคิวกันก่อนได้นะครับผมนะก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันก็ตามคิวแล้วกันนะครับผมอ่าใครทักมาจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะกรอกนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ของผมไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็คือ ห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็จะได้ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็มีหินแล้วก็มีลูกอมดาวแล้วก็มีชิ้นส่วนไอ้นี่นะครับผมอ่ะแล้วก็มีแจกของรางวัลอะไรเนี่ยนะครับห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อย ห้าร้อย หนึ่งหิน หินส่วนมากมาแจกในเนี่ย อืม แล้วก็มีเพชรแจกก็เยอะๆอยู่นะห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้า สามพัน สามพันห้า สี่พัน ห้าพัน แจกตรงนี้ ห้าพัน เพชรนะครับแล้วก็แจกพวกแสงอะไรต่างๆแล้วก็หินเพชรนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะกรอกกรอกนะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับผมทักมาจองคิวก่อนได้นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราไปไล่ดูดีกว่านะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมอะไรเนี่ย ป้องกันโหแผนที่ใหม่เนาะอันเนี้ย นะครับจี้ครอบครัวนี่ครับมาใหม่ด้วย นะครับ แล้วก็มีตัวละครนะครับก็คือเทพีไนกี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดถึง skill ดีกว่าว่ะนะครับผมค่อยมาพูดถึง skill ตอน ตอนรีวิวดีกว่าเนาะอันนี้ก็พูดถึงอัปเดต patch ใหม่ด้วยยังไงก็คงต้องสุ่มอยู่แล้วน่ะนะครับผมก็น่าจะโหดเนี่ยเห็นเขาแบบบอกว่าโหดโหดเดี๋ยวก็ให้เอาไปลองเล่นแต่ยังไงก็ส่วนใหญ่ก็หาอยู่แล้วแหละนะครับพวกตัวอัปเดต patch ใหม่มานะครับแต่ก็คงหมดเยอะแหละคิดว่า นะครับอ่ะสำหรับลูกบาศก์แมวนี้นะครับผมอ่ะอีแมวปีกเนี่ยก็จะได้รับเพชรนะ สองพัน เพชรนะครับผมเอออันนี้มันจะเป็นวัตถุดิบมันจะแจกมานะแจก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 มาแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ครบไหมแจกเราเอามาแลกเป็นปีกเอสนะครับปีกครบสามอันก็มาแลก สองพัน เพชรนะครับผมถ้าใครไม่ครบก็นี่แหละได้หนึ่งร้อย ห้าร้อยนะครับผมเออก็อันนี้ลูกบาศก์เนี่ยมันจะเอาไว้แลกได้นะเนี่ยลูกบาศก์แมวเนี่ยนะครับผมเผื่อเราขาดอันไหนเนี่ยเก็บไว้ก่อนได้นะเผื่อเราขาดอันไหนเนี่ยอย่าเพิ่งเลือกก็ได้นะเก็บไว้ก่อนเนี่ยไอ้เรียกแมวพวกเนี้ยเผื่อเราขาดชิ้นส่วนอันไหนนะครับผมเออเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเลือกนะครับเผื่อเราจะได้สองร้อยเพชรนะครับเอ้ย สองพัน เพชรแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยรางวัลเล่นเก้ารอบรับรางวัลการเล่นทุกรอบนะครับเดี๋ยวนี้อ๋อหากใช้ตั๋วอัปเกรดหนึ่งรางวัลสิบเท่าโอ้ว้าวอันนี้ได้มาจากไงบ้างอะเล่นหกรอบอ๋อโอ้เยอะว่ะเยอะว่ะเล่นอันนี้เล่นเล่นเก้ารอบครับโอ้โหสิบเท่าเหรออ๋อซื้อนี่เราก็จะได้หนึ่งพันเพชรอืมอ๋ออ๋อรางวัลสิบเท่ามีเยอะเลยโอ้เยอะเยอะเยอะอยู่อ๋อรางวัลสิบเท่าอืมอืมโอ้โหอ๋อถ้าถ้าถ้าเราเติมพวก อีเดียเราไปเติม อีแพ็คสิบเท่าเราก็จะได้เพชรเพิ่มขึ้นสิบเท่าแล้วพวกของเพิ่มขึ้นสิบเท่านะครับผมอืมอันนี้อะไรเล่นสองรอบโอ้โหแพ้การ์ดตัวละครเหรอเฮ้ยนี่ก็น่าสนใจอยู่นะก็มีตัวละครดีๆอยู่นะเผื่อเราได้ตัวดีๆก็มีนะอืมแต่ผมอาจจะเอาเพชรบ้างตัวละครผมมีครบแล้วอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็น login แต่ละวันนะครับผมก็วันอีเวนต์วันที่ยี่สิบสองก็น่าจะแจกอีกอันนึงนะครับอันนี้วันที่สิบห้าแจกอันนึงวันที่ยี่สิบสองก็แจกอันนึงวันนี้ยี่สิบหกก็แจกอันนึงเราก็จะได้สองพันเพชรนะครับผมประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นทำภารกิจแหละนะครับก็โอเคนะครับมากหลักก็มีแค่นี้มั้งแล้วก็มีแผนที่ใหม่เออนะครับหลักๆนะหลักๆเลยนะครับนี่ไงแผนที่ครัวเวทมนต์นะครับเหมือนอันนี้มาไม่มีแผนที่ใหม่มาปะอ่านี่ไงมาแผนที่ใหม่จริงด้วยเนี่ยเออเนี่ยเออนะครับก็ประมาณมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วก็มีเป็นพวกคอสตูมคอสตูมของไนกงไนกี้นะครับผมอืมไล่ดูก่อนมีอะไรมาบ้างอืมท้าทายสี่เท่าสูงสุดหนึ่งพันเพชรอ๋อเยอะแท้วะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้ไงที่เราไปซื้อไอ้เนี่ย โอ้โห โอ้ได้ได้เยอะเลยอะซื้ออันนึงเราได้ครบเลยอะแล้วก็ก็แลกแต่ละอีเวนต์ก็แลกโอ้อ๋อมัน ก็ก็คุ้มแหละนะครับ ซื้อยังไงก็ต้องซื้อโอ้ยมันก็แจกเยอะอยู่นะ โอ้เราก็ไปแลกได้ทุกอันนะเพราะมันเล่นรอบเก้ารอบมันก็ไปแลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแม่งก็ได้ทุกอันอยู่ว่ะ ก็ดีอยู่ดีอยู่แจกเยอะอยู่รอบเนี้ย ป๊าบป๊าบ อืมหลักๆก็เหมือนจะมีแค่นี้มั้ง แล้วก็มีพวกถอดอัญมณีนะครับลดเหลือห้าสิบนะครับสำหรับใครที่อยากจะถอดอัญมณีนะช่วงนี้ก็ไปถอดซะนะครับเนี่ยถอดอย่างเงี้ย นะครับถอดถอดอย่างเงี้ยก็เสียห้าสิบเพชรปกติเสียห้าร้อยนะเออนะครับผม ความสามารถของอัญมณีไนกี้นะครับเป็นเหมือนคอร์สของเจวอนนะครับ ผมดูมาแล้ว นะครับใครอยากจะเติมก็ได้นะผมว่าแล้วแต่เราเดี๋ยวผมขอลอง skill มันก่อนแล้วกัน ค่อยคิดว่าแต่ผมคิดว่าผมเติมแค่ตำนานแล้วพอละ <laughs> แม่งเปลืองตังค์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์กับฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn นะครับผมก็เหมือนเจวอนเลยเวลาตกพื้นที่นะครับผม ก็ใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์กับอีกฝ่ายนะครับอ่ะโอเคนะครับหลักๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ไปสุ่มดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับก็รีบๆทักมาจองคิวกันได้นะครับผมมาจองก่อนได้ก่อนเด้อจองหลังก็ได้ทีหลังนะครับตามคิวนะครับผมนะโอเคแล้วหลักก็มีแค่นี้ละมั้งเนาะ แล้วก็มีพวกแพ็คนี้โอ้โห costume เหรอ costume card ห้าชิ้น limited เราไม่ได้ตัวไนกี้เหรอ ลูกบาศก์แบบเลือกแพ็คเซิลอ๋อได้ตัวด้วยใช่ไหม หรือได้ได้ตัวด้วยป่าวะเนี่ย บาศก์แบบเลือกแพทเทิร์น น่าจะได้ตัวด้วยมั้ง เออมึงแพงๆขนาดนี้มันต้องได้ตัวแหละ หรือไม่ได้เหรอไม่ใช่ไม่ได้เหรอได้ดิ ได้หรือไม่ได้วะลูกบาศก์แบบเลือกเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ หรือไม่ได้วะไม่ได้หรอกมั้ง เออราคามันก็เท่ากับพวกนี้นี่หว่า อ๋อไม่ได้ได้ได้แต่อัน costume เหรอ อ๋อรวมอัญมณี เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อือหือ มันขายเยอะด้วยเนาะอ๋อลูกบาศก์แมวอ๋อมันเป็นลูกบาศก์ไอ้ที่เราไปเปิดเมื่อกี้ มันขายเยอะจังวะอุ้ยนี้เป็นเท่ว่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มด้วยก่อนเนาะ <laughs> ไม่รู้แล้วไม่งง นะครับผมไม่ได้ตัวนะไม่ได้ตัวนะแค่ได้อัญมณีของมันเฉยๆ เออ ได้ตัวมันต้อง โอ้ยรอนานอยู่ขายราคาเนี้ยราคาได้ตัวมันต้องแบบ แปดสิบเก้าสิบเหรียญอะเออผมก็ลืมไป นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มดีกว่านะครับมันก็มีสองร้อยกับห้าร้อยนะครับก็คือถามว่ามันต่างกันยังไงล่ะครับสองร้อยกับห้าร้อยก็คือสองร้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำกว่าห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะกว่านะครับอ่าเนี่ยมาดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้นะครับแพ็คสองร้อยเนี่ยเนี่ยเปอร์เซ็นต์อ่าดาบของ Nike A บวกเนี่ยมันจะศูนย์ไอแพ็คสองร้อยมันจะศูนย์จุดหกอะไรหกเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเทพีแห่งสงคราม A บวกมันจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าเราเลือกเป็นห้าร้อยเนี่ยมันจะสองเปอร์เซ็นต์กับสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นมานะครับสำหรับใครอยากเลือกห้าร้อยนะ ผมเหรอ ดวงไม่ค่อยดีว่ะจัดห้าร้อยเลยดีกว่าไหม นะครับ <laughs> ไปไวมาไวไงนะครับจัดห้าร้อยไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เรามีอยู่ สองแสนสองหมื่นสามพัน นะครับผมไม่รู้ว่าจะโดนไปเท่าไหร่เหมือนกันอะจัดห้าร้อยไปเลย นะครับไปเลยนะครับ ไปแพ็คแรกนะครับยังไงครับ A บวกมาไหมครับโอ้โหเงียบกริบครับผม <laughs> มันไวเหมือนกันนะห้าร้อยอ่ะ เฮ้ย A บวกมาหน่อยเพื่อนนี่ได้ A บวกมาสองเฮ้ยอันไหนมันหายากวะ ขอดูแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนได้ไหม อะไรหายากอ่ะ อ๋อนี่ไงเรามาได้มาสองอันอันนี้น่าจะหายากนะอันนี้น่าจะหาง่ายอยู่นะ monster ป่าเนี่ยหาง่ายปะ แล้วก็มีดาบนะครับที่หายากๆอ่ะผมคิดว่าอย่างนี้แหละมั้ง ไหนเดี๋ยวขอดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ monster ป่าหายากปะ monster ป่าหาไม่ยากนะ ก็แปดเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็สามห้าหาก็ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกไปต่อครับได้มาสองอันเลยนะเฮ้ย ไปต่อครับ อุ้ยได้ดาบมาหนึ่งครับอุ้ยห้าร้อยแม่งก็เอาอยู่นะ ไปต่อครับแต่ว่าแม่งก็เยอะนะครับ แต่แม่งก็หมดอ่ะได้ monster ป่ามาหนึ่งครับผม ไปครับ สุ่มต่อครับดาบมาหนึ่งครับอันนั้นมาสองเนาะ โอ้โหไม่มีครับแต่ได้อันมาสองก็โอเคนะก็โอเคเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ย monster ป่า สองหมื่นสองพันสามร้อยผมเมื่อกี้หมดไปสามพันแล้วนะครับตอนนี้ ไวเหมือนกันนะ อุ้ย A บวกทำไมไม่ออกแล้วเมื่อกี้ยังออกดีๆอยู่เลยอ่ะเพื่อน เมื่อกี้มึงยังออกดีๆอยู่เลย A บวกเพื่อน อ่าดาบมาหนึ่งครับผมสวยครับเมื่อกี้แม่งได้อันนี้มาสองเลยนะเฮ้ยแพ็คเดียวอ่ะ อ่ะสงครามครับอุ้ยเหมือนจะดีอยู่นะเฮ้ยเหมือนสุ่มห้าร้อยเหมือนจะเรทจะดีกว่านะ เนี่ยมาอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนมาเร็วๆสิบใบใช่ปะ ตอนนี้ได้มาสี่ใช่ไหมดาบเราได้มากี่อันวะสองหรือสามอ่ะ อ่ะมาครับห้าแล้วสิบใบเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เฮ้ยแต่ห้าร้อยแม่งสุ่มออกดีนะผมว่าดีกว่าสุ่มไอ้นี่ว่ะดีกว่าสุ่มสองร้อยอยู่นะ ยังไงเพื่อนยังไง A บวกมาให้หน่อยเพื่อน ขอ A บวกหน่อย A บวกโอ้โหไม่ออกครับไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับตอนนี้ก็ยังหมดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะกำลังจะหมื่นหนึ่งนะครับผมปะ แล้วทำไมมันเงียบแล้วอ่ะ ไอ้นี่มันแพ็คแถมปะวะ ฮะ ได้แพ็คแถมบ้างปะ มีไหมน่าจะมีแหละแพ็คแถมอ่ะ อ่ะได้มาเดี๋ยวผมเออผมขอดูแป๊บนึงนะ เรามันต้องหากี่ใบอ่ะ อ๋อหกโอ้หาสิบครับตอนนี้เราได้อันนี้มาเราก็ดาบมาสองครับ แล้วมีแพ็คแถมไหม ขอดูแป๊บนึงนะ แล้วเราไม่ได้เปิดของนี้ด้วยอ๋อห้าร้อยไม่มีแพ็คแถมครับ แต่มันก็ออกดีอ่ะช่างหัวแม่งเหอะนะครับผมว่ามันก็โอเคนะครับมันได้ดีอยู่ช่างหัวมันนะครับตอนนั้นได้อันนี้มาหกแล้วใช่ไหม ดาบเราเพิ่งได้มา สองนะครับ ไปต่อครับเฮ้ยทำไมตอนแรกเหมือนออกดีๆอ่ะ <laughs> ทำไมหลังๆมึงมึงเงียบแล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็หมดไปที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ หมื่นหนึ่งแล้วมั้งหมื่นหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ เอาเอาเอาไปเอามาทำไมมันมันเริ่มเงียบแล้วอ่ะ เพื่อนทำไมเมื่อกี้เหมือนยังดวงดีอยู่เลยอ่ะ ไอ้เพื่อนรัก <laughs> มาหน่อย A บวก A บวกมันไม่ออกแล้วทุกคนเจอเข้าไปแรกๆมึงออกดีจังวะ หมื่นสามแล้วนะเออดาบมาครับสวยดาบมาสองสามแล้วขาดอีกสองครับตอนนี้ก็อันนี้ขาดอีกสี่ เร็วๆ A บวกโอ้โหไม่ออก แต่มันก็ออกดีอยู่นะ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้แต่ก็หมดเยอะแล้วอ่ะ เชี่ยเออเทพสงครามมาเจ็ดแล้วตอนนี้ เร็วๆ A บวกเพื่อนโอ้ยขอดาบมาเร็วๆรีบมาครบๆหน่อย ไป A บวกอยู่ใส ไม่ได้แพ็คแถมช่างหัวมันนะครับมันจะได้ไม่ต้องแพ็คงานเยอะไง จัดแบบอืมขาดอย่างละสามกับสองนะครับตอนนี้ A บวกไม่ออกนะครับตอนนี้ เท่าไหร่แล้วกำลังจะสองหมื่นเลยนะ เอาไปมาแม่งก็หมดเยอะอยู่นะตอนแรกก็เหมือนจะดวงดีๆนะ <laughs> ไป A บวกอยู่ไหนไม่ออกเลยอ่ะเพื่อนทำไมโอ้สุ่มแพ็คแรกแม่งตกใจมาให้ตั้งสองใบ เอาขาดอีกสองครับอย่างละสองครับดาบก็มาให้ดาบมา ดาบมาให้หน่อย ผมว่าแม่งก็หมดเยอะอยู่นะ เออดาบขาดอีกหนึ่งครับแล้วก็อันนี้ขาดสอง ไป เอามาโอเค ขาดอย่างละหนึ่งใช่ไหม อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง มาให้หน่อยเพื่อนเร็วๆตอนนี้สองหมื่นเลยนะ ไอ้เชี่ยมันก็ไวเหมือนกันนะเฮ้ย เพื่อนมาเร็วๆสองหมื่นแล้วตอนนี้ ไม่ออกโอ้ยเพื่อนมาหน่อย มา อือแต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์แม่งเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะเยอะกว่าสองร้อยอยู่นะเยอะกว่าสองสามเท่าอ่ะ นะครับผมไม่ออกอ่ะขาดอย่างละใบอ่ะ มาให้หน่อยเร็วอย่างละใบดาบอย่างละใบอย่างละใบไม่ออกไอ้ห่าเอ้ยมันจะสองหมื่นสามแล้วนะเพื่อน เอฟบวกไม่ออกเอ้ยมึงอย่าล็อกกูเลยเพื่อนมาให้หน่อยเร็ว โอ้โหไม่ยอมออกเลยสองหมื่นสามแล้วนะเฮ้ย ตอนนี้สองหมื่นสามแล้วนะ เออขาดขาดอันนี้ใช่ไหม ขาดอันนี้อีกหนึ่งใช่ปะ ขาดเอ ขาดเอเทพสงครามอีกหนึ่งครับเทพสงครามหมีเยี่ยโอ้ไม่ใช่ <laughs> มันคนละเรื่อง เอาลูกอมดาวซื้อดีกว่าไหม ลองลองดีกว่าไหมเผื่อฟุกไง ไปเผื่อได้ A บวกมาเราจะไม่ต้องไปสุ่มต่อนี่เป็นยังไงล่ะไม่ได้ไปสุ่มห้าร้อยต่อครับขาดอันเดียวครับทุกคน สุ่มห้าร้อยนี่แหละช่างหัวมันนะครับตอนนี้ก็ จะหมดเท่าไหร่นะครับสองหมื่นแล้วสองหมื่นสามแล้วจะสองพันอ๋อให้เราเร็วเทพสงครามเมื่อกี้เพิ่งเทพสงครามมันออกมานี่นะ โอ้โหนะสองหมื่นสี่ เท่าไหร่แล้วอ่ะไม่จะสามหมื่นแล้วนะเฮ้ย เออปิดเรียบร้อยนะครับเทพีแห่งสงครามตอนแรกมึงออกอย่างดีเลยเพื่อนโอ้โห ก็โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย สองหมื่น สองหมื่นสามสองหมื่นสี่ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่สองหมื่นห้า ประมาณอะประมาณนั้นแหละประมาณสองหมื่นห้าสองหมื่นสี่ห้าร้อยอะตีไปสองหมื่นห้าเลยแล้วกัน นะครับประมาณสองหมื่นห้านะครับโดนไปสองหมื่นห้าเออก็เจ็บอยู่นะครับแต่ผมว่ามันก็ออกดีอยู่นะ สุ่มห้าร้อยตอนแรกมันแม่งเหมือนดวงจะดีเลยอะ ออกโคตรดีนะครับก็ สองหมื่นห้าพันเยอะไหมก็ก็เยอะอยู่ <laughs> ถามว่าเยอะไหมก็ก็เยอะอยู่แหละ อ่ะเลือกไปครับผม อ่ะนะครับได้มาแล้วนะครับ Evo เทพีไนกี้นะครับผมเลือกไปนะครับแล้วก็ถ้าใครเติมเป็น ตำนานนะครับผมอ่าเติมตำนานก็จะได้คืนเพชร หนึ่งพัน แล้วก็แสงไนกี้นะครับผมอ่ะ เฉพาะวันไหนเนี่ยภายในวันที่สิบห้านี้เท่านั้นนะครับอ่าต้องต้องต้องสุ่มภายในวันนี้นะ เออคุณต้องเติมเป็นตำนานในเฉพาะวันนี้นะครับไม่งั้นคุณบ่ได้เด้ออดเด้อ ไม่งั้นคุณอดนะครับผมอดแดกครับผมอดแดก หนึ่งพัน เพชรครับ อ่ะโอเคนะครับผม หลักๆก็มีแค่นี้แหละนะครับผมอืม ก็ อังดีที่ไม่โดน สามสี่หมื่น เหมือนแต่ก่อนอะ เราก็ต้องเราก็ต้องรอไปเติมตำนานครับผมอืมเพื่อที่จะได้ หนึ่งพัน เพชรก็เสียตังค์อีกอ่ะแล้วก็ใครสนใจอยากจะจ้างผมกดอันนี้นะทักมาได้นะครับผมอ่าทักมาได้นะครับก็ คิดสามร้อยบาทนะครับก็คือถ้าไม่ได้ก็คืนเงินนะครับผมถ้ากดไม่ทันก็คือคืนเงินนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะจ้างจ้างกดนะครับทุกตัวเลยนะครับตัวละครเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นะครับ <laughs> ตัวละครสามร้อยห้าสิบส่วนพวกนี้อัญมณีเนี่ยสามร้อยหมดนะแค่วันนี้คีมูลเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทนอกนั้นจ้างสามร้อยนะถ้ากดไม่ทันก็คืนตังค์นะครับประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะให้ผมกดให้เด้อ นะครับผมก็โอเคแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับใครอยากจะกรอกโค้ดนะครับก็รีบๆทักกันมาเลยนะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มมีคิวมาแล้วนะครับก็ใครอยากสนใจนะครับก็คือห้าสิบโค้ดหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วกันนะครับอีเวนต์นี้ก็แจกค่อนข้างเยอะน่าจะปิดกันอยู่นะก็มีเติมอะไรหลายๆอย่างอยู่นะ นะครับได้เพชรเนี่ยอันนี้ก็ได้ ห้าพัน เนาะเนี่ยก็ ห้าพัน เพชรนะครับอันนี้ก็ได้ ห้าพัน แล้วก็มีของแจกแจกอะไรก็น่าจะปิดกันอยู่มั้งเนาะเออนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันคลิปรีวิวแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับผม